สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็ได้เป็น Toyota Vigo นะครับ 2.5 ตัว E นะครับปี 2013 เกียร์แมนนวลนะครับหรือเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็เสนอขายอยู่ที่ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะครับและผมอยากจะบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับแล้วก็ผ่อนสบายสบายนะครับ เดือนละประมาณ 8,000 บาทนะครับ6 ปีนะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงผมพาดูกันนะครับในส่วนของคันนี้นะครับโฉมในส่วนของโฉมคันนี้จะเป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับโฉมหน้ายักษ์นะ แล้วก็ ส่วนกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะเป็น multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านใน นะครับและคันนี้ก็ติดไฟตัดหมอกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เป็นสีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับติดแคลรี่บอยให้ด้วยนะครับแต่ใครไม่ชอบแคลรี่บอยนะครับเราสามารถถอดให้ได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเนาะมาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดต่อนะครับ ตัวล้อนะครับล้อแม็กนะครับ5ก้านสีดำนะครับสวยๆแบบนี้นะครับขนาดแม็กขอบ16นะครับตัวยางคันนี้นะครับเป็นยางปี 2017 นะครับสัปดาห์ที่ 33นะครับเป็นยางมิชลินนะครับดอกนะครับเหลือลึกๆเลยนะครับนิ่มๆพร้อมใช้งานนะครับ ตัวโครงสร้างซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยการชนนะครับหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้นะครับ มีบันไดทางขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสีเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับมีกันสาดให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับมือจับนะครับมือจับเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมสวยงามโลโก้ Hilux Vigo Champ นะครับสำหรับคันนี้เนาะ คันนี้ก็เดิมๆก็ติดแคลรี่บอยมาด้วยนะครับคันนี้ติดแคลรี่บอยมาด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ถือว่าเป็นกำไรเลยนะครับแต่ใครที่ไม่ชอบอยากให้ถอดให้นะครับบอกได้เลยนะครับทางผมสามารถถอดให้ได้นะครับ ไฟท้ายนะครับดีไซน์สวยงามเข้ากับตัวรถนะครับ เป็น Hilux นะครับเป็นตัว E นะครับตัวรองท็อปนะครับ Vigo Champ นะครับคันนี้นะครับกันชนนะครับไม่มีร่องรอยของการโดนชนเลยนะครับเป็นโครเมียมสวยงามแข็งแรงทนทานนะครับ มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับ แคลรี่บอยเปิดง่ายนะครับไม่เหนืดไม่ฝืดนะครับ ตัว แม็กไลเนอร์นะครับเดิมๆแท้จากโรงงานนะครับ เดิมๆสวยมากนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับใครที่กำลังหา กระบะไว้ใช้งานนะครับ ผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ได้เป็นวีโก้หน้าแชมป์ด้วย นะครับถึกมากทนมากนะครับ ใครที่เป็นสาวกของค่ายนี้อยู่แล้วจะรู้กันดีนะครับว่าวีโก้หน้าแชมป์นะครับถึกจริงๆนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 ถือว่าเป็นเครื่องที่มาตรฐานรถกระบะค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า1นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็2นะครับได้แรงออกตัวที่ดีนะครับ ก็คือมีแรงขับเคลื่อนนะครับ อะไรอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปนะครับอ่ะพาดูด้านในกันต่อเลย นะครับ ด้านในคันนี้เป็นสีเบจนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ สีเทาตัดกับสีเบจนะครับ ประตูเป็นสีเบจล้วนนะ แล้วก็ตกแต่งนะครับ เป็นสีเทานะครับ กระจกเป็นออโต้แล้วนะครับ คันนี้เป็นระบบ central lock นะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหนังนะครับสี่ก้าน นะครับ พวงมาลัยแบบหนังสี่ก้านนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ อ่ะไมล์คันนี้นะครับ ผมลืมเอากุญแจมานะครับ แต่ไมล์อยู่ที่ 242,825 โลนะครับ 242,825 โล ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีแท้เดิมจากโรงงานนะครับ เกียร์แอนนาล็อกนะครับ ปรับสี่ระดับนะครับ มีช่อง ชาร์จไฟต่างๆนะครับ นี่นะครับ USB AUX นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟตรงนี้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ 5 speed นะครับ ตัวนี้ มีที่พักแขนนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเบจนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของ รอยขาดหรือว่ารอยแตกลายงาเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็คันนี้เป็น smart cab นะครับ เป็น smart cab เปิดได้นะครับ ตัวเบาะด้านในนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะ cab เป็นเบาะหนังนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ จะอยู่ใต้นี้นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับ แล้วก็ผ้ายางครบนะครับ ด้านในสวยแล้วก็กว้างนะครับ คันนี้น่าใช้งานนะครับ สวยมาก อย่าลืมนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาเลยนะครับ 089480 นะครับ 7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2,500 ซีซีนะครับเป็น D4D นะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ก็แห้งนะครับสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับตามสไตล์ของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับแล้วก็สบายใจนะครับว่ารถของเรานะครับดีจริงแล้วก็คุณภาพดีมากๆนะครับแผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานนะครับตรวจสอบได้เลยนะครับตรวจสอบได้เลยแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆตัว โครงสร้างนะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับดีเลย นะครับดีเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ แผงกันฉนวนกันความร้อนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะใครสนใจนะครับย้ำอีกครั้งเนาะคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ 2.5 ตัว E นะครับเป็น Smart Cab นะครับปี 2013 นะครับเป็น Vigo Champ นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 บาทนะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ทนถึกนะครับใช้งานดีแรงดีประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับใครมาถึงแล้วก็ติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งเนาะก็คันนี้ใครไวใครได้ก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ